สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมา สอนนะคะ ทำแป้นพิมพ์นะคะ ให้เป็นรูปเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า เนี่ยนะคะเราก็ต้องโหลด Go Keyboard มานะ เนี่ยค่ะพอโหลดปุ๊บก็กดเข้าไปเลย นี่นะคะ ก็เป็นทีมปรับแต่ง ธีมสติกเกอร์ตั้งค่าแบบตัวอักษรเสียงอีโมจิ แล้วก็ไปที่ปรับแต่งธีมนะคะ ถ้าเสียงเบาก็ขออภัยด้วยนะคะ นี่นะคะ เราก็เลือกรูปมาได้นะคะ แล้วก็ความโปร่งใสของคีย์บอร์ดก็จะเอาเท่าไหร่ก็ได้เนาะ เดี๋ยวจะเอาแบบ 100% อันนี้นะคะ ก็เป็นแนวนอน นี่ค่ะ เลือกรูปแล้วก็ความโปร่งใส แล้วก็ สติกเกอร์ ก็เป็นอย่างนี้นะคะ จะโหลดก็ได้ไม่โหลดก็ได้เนาะ เขาเอาไม่โหลด ตั้งค่าแบบตัวอักษร เอาเดินแล้วแหละ แล้วก็เสียง เราก็จะเปลี่ยนเสียงพอดีเนาะ รอสักครู่นะคะ
บอบหนักชีวิต ชีวิตยามบอบหนัก บอบหนักชีวิตยาม บอบหนักชีวิตยาม
เราเอาเสียงนี้เนาะ
ชีวิตยามจูน บอบหนักชีวิตยามจูน
โอเคค่ะอีโมจิ
บอบหนักเด้อ
ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะ เอาแบบไหนดีเอ่ย Android หรือระบบดี อ๋อ Android นะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปพิมพ์กันเลย เข้ามาใน YouTube ดีกว่า พิมพ์ว่าอะไรดีอะ พี่แป้งสีบิงเนาะ สีบิง สีบิง โอเค นี่นะคะก็จะเป็นเสียงวะ ไม่ นั่นใหม่เราก็ไม่รู้อยู่ไหน นะคะก็อันใหม่นะ โอเคค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ เราด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
ดูดู